สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ของ Cabal นะครับผม ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับแต่บอกเลยระบบเด่นๆก็คือระบบ auto dungeon นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่มีซ่อมถ้าจะเติม gem เกม Cabal นะครับผมต้อง RICHMAN SHOP นะครับเติมถูกเติมไวนะครับปลอดภัย 100% นะครับผมใช้แค่ UID เท่านั้นและที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP นะครับยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ patch ใหม่ที่อัพเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าในภายภาคหน้าไม่ได้มีใครทำคลิปอัปเดตให้ดูนะครับหลายๆคนจะได้รู้ว่ามันสามารถกดเข้าไปดูง่ายๆนะครับจะได้เข้าไปดูกันได้ชัดๆว่า patch ในแต่ละวันที่เขาปิดอัปเดตมาเนี่ยทำยังไงนะครับมันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับกดตามผมเลยนะครับกดที่ตรง random ข้างบนนี้ก็ได้นะครับผมมันก็หลายวิธีนะแต่วิธีนี้ผมใช้แล้วมันง่ายแล้วกดตรง drop rate นะครับหรือไม่ก็กดเข้าตรง Mystery Box ก็ได้นะครับแล้วกดตรง drop rate นั่นแหละนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาครับนี่ตรง New Update เห็นไหมครับจะเขียนอยู่ว่า patch อัปเดตของวันที่ 25 มีนานะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับผม มันมีอะไรบ้างที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมก็คือ Max Level ขยายขึ้นไปเป็น 199 นะครับผมแล้วก็มี Earring ตัวใหม่เข้ามานะครับผม แล้วก็มี map นะครับ map 190 เข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็มี dungeon เข้ามาใหม่น่าจะประมาณ3 dungeon นะ แล้วก็นะครับผม มีในส่วนของ คอลเลกชันนะครับมันจะมีเพิ่มขึ้นมาตรง special อีกอันหนึ่งนะครับก็ลองไปเลื่อนหาดูแล้ววันนี้ที่ผมจะมาทำให้ดูก็คือระบบ auto dungeon นะครับผม ลองดูว่าระบบ auto dungeon เนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือไม่นะครับผมแล้วก็มันใช้ได้ที่ไหนบ้างนะครับบอกเลยว่าแม่งใช้ได้ดันเดียวครับดันงูเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำมาเพื่อเหตุใดบนโลกใบนี้ นะครับผม โอเคนะครับลงดันงู auto ได้เท่านั้นนะครับแล้วก็ไปลองดูจริงๆเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเวลาลงเนี่ยนะครับมันไหวหรือเปล่าและผมรู้สึกว่าดันงูเนี่ยมันจะราคาขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ราคานี้นะครับโอเคลองไปเริ่มกันเลยนะครับเนี่ย2.8 ล้าน คือผมถ้าผมจำผิดเหรอวะมันไม่น่าใช่ราคานี้นะถ้าผมจำผิดมัน2.5 ล้านหรือเปล่าวะ โอเคพอเราเข้ามานะครับเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มด้านบนเนี่ยนะครับทางขวาบน auto นะครับแต่ว่าคำว่า auto ของมันเนี่ยคือมัน auto จริงๆนะเว้ย คือนึกออกป่าวว่า มันก็ auto แล้วมันก็วิ่งตีทำปกติเลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามผมอะนะว่ารอดไหมอะผมพูดจริงๆนะว่าไม่รอดนะ ต่อให้เป็นตัวผมเองก็ไม่รอดนะผมคิดว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันผมว่ามันจะไม่รอดตรงบอสตัวสุดท้ายนี่แหละถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้าไปตีอย่างเงี้ยเรายังไงเราก็ตายแน่แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่า เล่นบ้างไม่เล่นบ้างอ่ะแล้วแบบพอกด buff ช่วยมันได้กดแปลงร่างช่วยมันนิดๆหน่อยๆนึกออกปะคือมันเป็นระบบ auto ที่แบบว่าวิ่งตามจุด quest นะครับผมคิดว่าเขาอาจจะเข้ามาให้ลองดูก่อนหรือเปล่าว่ามัน ใช้แล้วมันโอเคหรือไม่แต่ว่าระบบ auto อันนี้ดีอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหมครับเวลาให้มันสุ่มตีมอนอ่ะสุ่มฆ่า monster อ่ะเหมือนมันจะเลือกตัวที่ถูกต้องนะเพราะว่าพอมันฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ไปต่อเลยอ่ะ มันก็ดีไปอย่างนะครับมันก็ดีไปอย่างแต่ว่า มันจะช้านะเด็นะครับมัน combo ก็ไม่ได้นะครับมันแปลงร่างเองก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเฝ้าบ้าง ลองเฝ้าดูบ้างนึกออกปะ คือแบบ ใครที่แบบว่าพอจะเปิดจอได้บ้างอ่ะนะครับคุณก็ กดมาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไป buff อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ มันก็พอช่วยมันได้อยู่นะครับผมมันก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเปิดว่าปล่อย auto แบบเต็มรูปแบบอะผมบอกเลยว่าตายแน่ๆนะครับผม แล้วก็ตรง interface เนี่ยก็เปลี่ยนหลายอย่างนะตรงรูปแบบของการกด buff อะผมลองสังเกตเวลากด buff เนี่ยตามหลักมันจะขึ้นเวลา cooldown มาเลยใช่ป่ะแต่อันนี้มันไม่นะ มันต้องรอให้สถานะของ buff อะเสร็จก่อนแล้วมันถึงจะวน cooldown นะครับแต่ว่าวินาทีก็เท่าเดิมนะเท่าที่ผมดูนะวินาทีเท่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ dungeon auto มันมีตรงกลางจอล่างขึ้นมาเห็นไหมว่าเรากำลังกดโหมด dungeon auto อยู่นะครับแต่ณตอนนี้ผมลองย้ายไปดูหลายดันแล้วนะ มันผมเจอแค่ดันแมดันเนี่ยนะครับผมเจอแค่ไอ้ดันงูอ่ะ ดังนั้นแล้วใครลองเจอดันอื่นก็ลองบอกผมได้นะ แต่ผมดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอ่ะ ผมลองย้ายไปทุกดันแล้วอ่ะ แต่ว่าดันใหม่ๆก็ยังไม่ได้ย้ายนะ ถามว่าทุกดันไหมก็คงยังไม่ทุกดันนะแต่ว่าก็พยายามย้ายไปให้ดูมากที่สุดแต่มันไม่มีดันไหนที่ auto ได้เลยนะครับและใน patch note อ่ะที่เขาเขียนไว้ให้ดูอ่ะเมื่อกี้ที่ผมสอนดูอ่ะ มันก็มีแค่ดันงูนะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็น awake easy normal hard หรืออะไรเนี่ย auto ได้หมดเลยแต่ผมบอกเลยใครจะ auto ดันนี้ awake ได้วะขนาดว่า hard เนี่ยเอาจริงนะผมเองอะผมยังไม่รอดเลยนะถ้าไม่แปลงร่างอะตาย นะครับเพราะว่ามันตีธรรมดามันตายเพราะอะไรมันตีช้าไงครับผม ผมเป็น war นะแต่ว่าถ้าระบบนี้มาผมคิดว่า Blader เนี่ยน่าจะโอเคนะเพราะว่า Blader มันไวไง skill มันไวนะครับ เนี่ยผมใช้ skill ใหญ่ไงในการตีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ skill เล็กมันก็ช้าอยู่ดีเพราะมัน combo ไม่ได้ ลองดูแล้วก็ลองพิจารณาไปพร้อมๆกันนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมอ่ะ ผมคิดว่า auto อ่ะ มันช่วยเราได้กึ่งหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะปล่อย auto 100% เนี่ยผมพูดจริงๆว่ามันไม่ไหวหรอกครับ มันไม่ไหวหรอก มันจะต้องกด buff บ้างอ่ะคือถ้าไม่กด buff เลยนี่ไม่รอดนะ ผมคิดว่าไม่รอดนะแล้วผมก็ลองดูแล้วด้วยว่าไม่รอดจริงๆนะครับตายครับผม แล้วถ้าเกิดว่าไม่เปิดหยวนอีกอ่ะคุณลองนึกสภาพว่า เวลาเราเปิด auto dungeon อ่ะมันไม่เรียกหยวนให้นะ อันเนี้ยคือมันเรียกออกมาเห็นไหมมันมีหยวนนะผมเรียกหยวนมานะนี่ขนาดว่าผมเรียกหยวนมาเนี่ยยังหืดขึ้นคออ่ะ ช้าแบบโอ้โหดัน20 นาทีดูเดี๋ยวปาไป5 นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้ปาไป5 นาทีนะ ตีครับแหม่เข้าไปครับแหม่เข้าไปครับ แหม่ไปเรื่อย แปลงร่างก็ดีไหมแปลงร่างดีกว่าครับผมอ่ะลองช่วยโดยการแบบแปลงร่างแล้วกันนะครับตีไปครับผม ตึ้งตึ้ง เดี๋ยวกดหน้าแดงให้ด้วย คือผมคิดว่าถ้าเทียบว่า 100% น่ะ มันอาจจะให้เราอ่ะต้องช่วยกำกับมันสักประมาณ 40% อ่ะ <laughs> คือเวลาลงดันเนี้ยลงจบเสร็จปุ๊บอ่ะมันสามารถลงให้ auto อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันมีข้อแม้ว่า คุณต้องมีดันอยู่ในตัวนะมันถึงจะลงให้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าถ้าลงอีกรอบนึงเนี่ยมันไม่เรียกหยวนให้คุณนะ ดังนั้นอ่ะยังไงมันเป็นระบบ auto ที่ไม่ได้ auto 100% นะครับเป็น auto แบบคุณต้องเข้ามากดบ้างนะครับก็คือคุณต้องมากดช่วยมันอ่ะคุณเผลอเดี๋ยวก็ตายแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าเวลานี้กำลังจะเจอตัวที่ไม่ไหวสมมุติว่าบอสตัวที่3เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อย auto ตีไปธรรมดาเนี่ยเราไม่ไหวใช่ป่ะเราก็จับเวลาไว้ว่าประมาณนี้แล้วเราก็ค่อยมาดูจอก็ได้นะครับมันก็อาจจะช่วยคนทำงานได้ระดับหนึ่งนะครับแต่มันไม่สามารถหรอกผมคิดว่านะมันไม่สามารถ 100% อ่ะแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นอ่ะที่ไม่ใช่วอลอ่ะผมคิดว่ามันโอเคนะ เนี่ยเห็นป่ะครับมันจะขึ้นโหลดเลยครับโหลด dungeon ต่อแต่ว่าทีเนี้ยผมอ่ะไม่มี คือในกรณีผมที่ผมลงให้ดูเนี่ยเพราะว่าคือผมอ่ะไม่มีนึกออกป่ะผมไม่มีใบ dungeon อีกใบหนึ่งอยู่ถ้าเกิดว่ามีปุ๊บอ่ะนะครับตอนที่ผมลองอ่ะ มันก็จะเข้าไปเลยนะครับมันก็จะเข้าไปดัน หินก็ถามว่าได้โอเคไหมมันก็โอเคอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าได้หินแดงเยอะนะเพราะว่าช่วงที่ผมลองทำตอนแรกอ่ะนะครับมันได้หินขาวเยอะนะ ผมพูดตรงๆว่า มันได้หินขาวเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร คิดว่ามันไม่โอเคอ่ะนี่ครับคุณก็เล่นเองตามปกติเหมือนเดิม <laughs> เอางี้ผมมีอีกอันนึงแต่ว่าเดี๋ยวผม speed ให้ดูแล้วกันตอนที่ผมลงแบบไม่ใช้หยวนนะครับผมบอกเลยแม่งโคตรนานอ่ะเนี่ยนะครับตอนที่ผมลงแล้วแบบไม่ได้เรียกหยวนนะอันนี้คือไม่ได้เรียกหยวนนะครับไปครับไปลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือลงแบบไม่เรียกหยวนไปนะครับ เดี๋ยวผม speed ดันให้ เนี่ยตอนแรกผมเข้ามาผมก็งงเว้ยเอ้ยเฮียมันยังไงวะอ๋อที่ไหนได้คือกดข้างบนครับ กดข้างบนนะแต่ว่ามันจะภาพไวๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผม speed คลิปไว้แล้วกันนะครับแต่ว่าเราดูเวลาได้นะครับ บอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะจบอ่ะ ตอนแรกผมก็ปล่อยตีอย่างเงี้ยนะครับปล่อยตีไปเรื่อยชิวๆไปเปื่อย สุดท้ายแล้วผมเองก็ไม่ไหวแต่ว่าที่มันไม่ไหวเอาจริงนะมันเป็นเพราะว่าคุณนั่งเฝ้าอยู่หน้าคอมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่อยู่หน้าคอมได้เล่นได้ลงมือทำได้อ่ะ ผมแนะนำว่าเล่นเองดีกว่านะครับผม แต่ว่ามันอาจจะใช้ระบบนี้ช่วยแบบว่าพยุงประเดี๋ยวประดาวได้ แต่ว่าถ้าจะให้ทั้ง 100% น่ะมันไม่แนะนำครับบอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับ เนี่ยมันหาตัวไอ้นั่นไม่เจอไปครับ ปึ๊บพอมันไปถึงปึ๊บมันก็ฟาดเลยนะครับนะพอฟาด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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาผ่านเวสพอไปให้บอกให้ไปจุดถัดไปปุ๊บมันก็จะวิ่งมาจุดถัดไปทันทีเลย ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยครับตรงกบนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปตรงงูเลยดีกว่าครับปึ้งนะครับเห็นป่ะตอนนี้แม่งซัดไป6 นาทีแล้วนะครับผม ผมกอคลิปข้ามไปให้เลยนะครับง่ายๆจะได้ดูเข้าใจง่ายๆนะครับ มันค่อนข้างจะเสียเวลานะสำหรับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะปล่อยลงแบบไม่มีหยวนน่ะอันเนี้ยนะครับผมก็ให้ดูทั้งสองแบบนะทั้งแบบมีหยวนกับไม่มีหยวนคุณลองดูตรงเวลานะ คุณลองดูตรงเวลาเอานะครับ ไปครับดูเดี๋ยวนี่ผ่านไปเท่าไหร่เนี่ย7 นาทีแล้วอ่ะ ผ่านไป7 นาทีแล้วเนี่ยผมแปลงร่างรัวๆเลยนะ <laughs> ผมพยายามแปลงร่างรัวๆเลยเพราะว่าไม่มีหยวนตีนะครับ ไปครับ ตัดครับผมตัดต่อเนี่ยอันนี้คือน่าจะบอสตัวสุดท้ายนะ195ใช่หวะน่าใช่ ตีไปครับผมตีไปเรื่อยๆดูดิขนาดว่าผมเปิด buff ไม่ทันเมื่อกี้ยังเกือบตายอ่ะนะครับแล้วถ้าเกิดว่าบอสตัวนี้นี่ผมพูดจริงๆว่าโอ้แม่งน่าจะรอดยากอ่ะ ตีไปครับผม ผมเคยลองมาก่อนหน้านี้แล้วครับลงมาแบบไม่กด buff ไม่อะไรเลยอ่ะไม่เรียกหยวนไม่เรียกอะไรเลยนะครับมันผมบอกเลยว่าผมตายอ่ะ ด้วยความที่ war มันตีช้าจัดอะนะครับอันนี้ก็คือจบไปนะครับสำหรับมีหยวนกับไม่มีหยวนผมก็ลงดูให้หมดแล้วนะแล้วก็เวลาเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่เปิดหยวนลงไปเนี่ยโหโคตรนานอะ ขนาดว่าเราเปิดหยวนลงไปเนี่ยมันยังเสียเวลา มากพอสมควรเลยนะดังนั้นเนี่ยเอาจริงๆว่าถ้าเล่นเองเนี่ยนะครับ3 นาที4 นาทีก็จบแล้วครับสำหรับดันนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด auto นะครับแล้วเปิดหยวนด้วยก็อาจจะจบที่ประมาณสัก6 นาที7 นาทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด auto นะครับ 100% เลยเนี่ยนะครับไม่เปิดหยวนอีกต่างหากอ่ะเอาจริงๆนะอาจจะตายด้วยซ้ำแล้วผมคิดว่า10 นาทีก็ยังไม่จบอ่ะนะครับก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าเป็นอาชีพ Blader เนี่ยนะครับมันลำอ่ะมันลำไวอ่ะนะครับ Blader มันไม่ต้องแปลงร่างก็ได้ครับปล่อยแม่งลำไปเรื่อยจิ้ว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 ไปเรื่อยมันก็โอเคอ่ะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้คือ war นะครับผมบอกเลยว่าถ้าปล่อย auto 100% เนี่ยม่องแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับระบบ auto Cabal ผมไม่รู้ว่าเขาเอาเข้ามาทดสอบแล้วจะปลดทุกดันหรือเปล่าหรือแค่เอามาลองดันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของเขาเพื่ออะไรนะครับยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับผมเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ